มาแป้ปาไปเหมือนเดิม ปลาเข้าตู้เย็นทำไมวันนี้ <laughs> โอ้อันนั้นเค้กเมียเว้ย โอ้น้ำพริกก็ยังเหลืออยู่ ไอ้นี่กาเนี่ย ลืม เอ้าขนมเส้นก็ยังอยู่ เอ้า เออ นี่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  นี่นี่เสือร้องไห้ เสือร้องไห้นะ ซื้อมาตั้งแต่วันไหนรับทรงไอ้เปาน่ะ มันก็ โอ้ เป็นติดแล้วนะ
เสือให้ละ
ตอนเนี้ยนะแป่ร้องไห้อะไรเนี่ยนะ ฮะ บัจใจเสือร้องไห้แล้วแป่ร้องไห้อะไรเนี่ย มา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 เออโอ้ยจริงๆกับเปิดการ์ตูนเสียงดังแตะ อืม แป้ร้องไห้เอ้ยไม่ใช่เออเสือร้องไห้ <laughs> เออเสือร้องไห้ ตอนนี้จะเป็นแป้ร้องไห้แล้วอ่ะนี่ ไปซื้อในห้างมา วันนั้น อ้าว เดี๋ยวมาจัดการกัน มันหมดอายุเลยนะพอลอเปิดให้กินวันที่อย่างนี้ วันที่สามเดือนสิบเอ็ด นี่ซัดไปแต่ไหนแล้วนี่วันนี้ วันที่สามเดือนสิบเอ็ดเนาะ วันนี้วันที่อย่างนะ โอ้วันที่หกเลยเนี่ยสามวันแล้วนะ เอากินได้อยู่เออเดี๋ยวมาเตะล่างกันก่อนเนาะ สวยงามเนาะ จีน เสือร้องไห้ เขาจะมาปรุงกัน ปรุงเครื่องเนาะปรุงเดี๋ยวนี้เขาจะตำน้ำพริกแล้วก็ เอาไปใจตำพริกตำ ตำเครื่องมักนะครับแล้วก็มักไว้เนาะ มันมัน ใส่ในสูญญากาศเนาะ มันน่าอยู่ได้เหมือนอยู่ อืม ดีอยู่ดีอยู่ อ่า เนื้อสวยครับเนื้อสวย อืมเปิดแพ็คมาดีครับเนาะ แพ็คมาดี เป็น แพ็คสุญญากาศ เข้าท่าครับเก็บได้เหมือนครับ จะหมด เพิ่นบอกวันหมดอายุละ จีนก็ยังบ่เขียวนะครับ จีนยังบ่เขียวเด้อเนาะ ถ้ามันเน่าแล้วจะเขียวแล้วกินออกละอันนี้ นี่สวยงามอยู่ครับ จีนยังบ่เขียว แต่ว่าน่าจะ มันหนักกว่านี้เนาะ <laughs> มันแสะก็อร่อย อ่ะมาเป็นอย่าง เอาลวกล่างก่อนนะครับ โอ้ น้อยไปนะ ทีนี้เขาจะ หั่นเนาะ หั่นจะได้ดินจ้าแผ่น อันนี้ก็อย่าไปทำอืมเป็น แล้วก็อันนี้ จีจี้ อ่า อืมจะยากจะได้ ตึง นี่ดีกว่า เราจะย่างตีนบางๆแล้วกัน ก็บางๆสักตัวใดเอาสัก หนาสักประมาณนี้อืม โอ้จีนแดงนะครับจีนแดงงามขนาด นี่เขาจะมักไว้คืนนะครับวันผูกเขาก็อย่ามา ย่างเนาะ จะมาย่าง ย่างวันผูก กินกับข้าวนึ่งอ้าถึงจะล้ำ กินคือเรียวเหมาะ <laughs> มีให้กินตัว โคขุนโคขุน โคขุน ไม่มีใครกินด้วยกินเองก็ได้ อืมวันนี้น่าจะเป็นตีนนี้แหละ หนากำลังดีนะอันนี้พอดีแล้วนี่ อ่ะอันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องไปหั่นมาละ อืมต้องใจกระมังใหญ่ครับ โอเค เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องตำเนาะ มักนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อตัวครับ ครับผมเอามาปอพอ วัตถุดิบนะครับที่จะเอามา ตำนะครับเพื่อจะปรุงรส เนื้อ โคขุนนะครับ ก็จะมี หอมขาวกระเทียมนะครับรากผักชี แล้วก็อันนี้คือ เม็ดผักชีนะครับเม็ดหอมป้อมนะครับเม็ดหอมป้อมแล้วก็อันนี้คือ อันนี้ต้องใส่นะครับอันมันจะย่างหอมน้อยนะแต่ใส่มันนักนะมันจะไปกบกิน โคเฮาเนาะกินจีนเฮาที่เฮามักนะครับแล้วก็ มีเกลือนะแล้วก็สามเกลือเนาะที่ผมใจคือ อ่าพริกไทยพริกไทยเป็นพริกไทยผมใจพริกไทยป่นเนาะนะครับตามเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ผสมเอานะครับ อันนี้ครับ นี่ก็ขาดไม่ได้โอโจโระ ผงนัวผงนัว ผงนัว แล้วก็นี่น้ำผึ้งน้ำผึ้ง น้ำผึ้งก็ ซอสปรุงรส ต่างๆนะครับซอสหอย น้ำมันพืชแล้วก็เกลือนะครับเกลือก็ มีประจำอยู่ละเกลือใส่ไปนิดหน่อยก่อนครับเดี๋ยวมันจะมี หมูผงเครื่องปรุงรสอย่างต่างๆนะครับมันก็จะเค็มเนาะ ถ้าเค็มเฮา มันเค็มไปเฮาลดบ่ได้ละ เพราะฉะนั้น เฮาฮื้อ มันรสชาติมัน กลางๆไว้ก่อนนะครับจะเค็มจะจะได้ก่อนเดี๋ยวเฮาก็ มาปรุงเพิ่มผมกำนะครับอ้าวใส่นี่ไปใส่ไปเลยนะครับ รากผักชี กระเทียม มะแขวน ก็ ไอ เม็ดผักชี เม็ดผักชีด้วย ตำให้แหลก ตำให้เลียกนะครับ บ้านเมืองเหนือห้องเลียกเนาะ ตำให้เลียก คนภาคกลางก็ ตำให้แหลกนะครับ
ตำไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่ม ละเอียดละครับเริ่มแหลกละเริ่มเริ่มเรียกนะครับ ว้าว นี่สวย โอเค ผงอร่อยผงอร่อย ใส่ไม่ต้องเยอะครับ ตามใจฉัน ซอส ซอสปรุงรส ใส่เข้าไป ไม่มีสูตรตายตัว อร่อยชัวร์เพราะสูตรไม่แน่ อร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้ มาแต่ละ <coughs> ทำแต่ละครั้งไม่เคยจำสูตร <laughs> ไม่มีสูตรมาตรฐาน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินเพราะเสียดายของ โอ้ตายละตายละ จะน้ำมันงาเออมีน้ำมันงานะน้ำมันงานี่เขาก็ เดี๋ยวก็ใส่ ทีหลังเนาะหัวน้ำมันนี่เขาต้องใส่ทีหลังตั้งน้ำกำเนาะ ซ่อม ซ่อมเข้าทิ่มแทงให้มัน จิ้มเข้าจิ้มนะฮะ จิ้ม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  จิ้มเข้าไป น้ำมันงา น้ำมันงาน้ำมันงา แยมหอม คนอีกที ผัก เรียบร้อย เลย อุปกรณ์ทันสมัยครับเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยครับหมักไว้ หนึ่งคืนพรุ่งนี้เจ้า ย่างเตาถ่านครับย่างเตาถ่านย่างเตาถ่าน ย่างเตาถ่านครับครับ ครับ เอาเอา จีนตะวาที่เขาแช่ตู้เย็นนะครับได้ละนะมักคืนหนึ่งนะรสซอสแซดซอสแซดพอละโอ้นี่บรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศหน้าบ้านครับหน้าบ้านหน้าบ้านเปิ่นเนาะ <laughs> หน้าบ้านเปิ่นครับ เดี๋ยวเรามาเตรียม จุดไฟดังถ่านกันเนาะ นะครับเอาไป โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นตรงหน้า ตักมา พร้อมใจกัน แยกแยกแยกขี้เถ้าหน่อยขี้เถ้าเก็บไว้ครับเดี๋ยวไป มก ไฟทางบนถ้ามันแห้งแก่ อ้าวมาครับมาครับนอกบ้านแตะแตะเลยอ้าว ตั้งเตาตั้งเตาตั้งกระแกง นะ อ่า ขึ้นแล้วนะครับ ไว้ตรงกลางเลย อืม อ่ะเอาแค่อีก่อน มาเสี่ยงจะได้เดียว ปิ้งแฮมก็ได้ครับ แล้วก็ วันนั้นเนาะที่เขา ตำกันก็เหลืออยู่ครับแบ่งๆไม่กินเอานะครับอันนี้แต้วน้ำกับน้ำปลาอย่างน้อยครับจิ้มกับจีนนะครับ หน่อย น่าจะ อันนี้ฮดนั่นแน่เหมาะเหมาะย่างเตาถ่านมันถึงเหมาะแหละอ้าวปีนจะลีนอีกนิดนึงโอ้มีปากก็ใหญ่ๆกว่าต้องขอมสักตินเถอะนะอืมความจริงแค่อี้ก็กินได้ละอืมอดเอาอดเอาเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินใจเย็นๆเอาล่ะเดี๋ยวมันจะแข็งเกินบะล้ำครับเหมาะเนาะแตบแส่แตบแส่ไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหดูซิดูเหมาะขนาดอ้าวมากินกันครับอ่าดูสิอืมโอ้ไอ้ยาเหมาะขนาดครับอือหือเอาละข้างในยังแดงอยู่นะครับนี่ medium raw นี่เนี่ยแรก็ raw เอาเอาละโอ้น่ากินครับอ้าวจิ้มก่อนเนาะจิ้มแบบเราต้องจิ้มจ้ะอืมอืมลำครับจับเบ๊ะครับจับเบ๊ะกะกะอืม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 มาฟังกำเมียหรือจะฟังกำไผ่ครับเห็นก็เห็นเข้าอ่ะอืมมันมีอันอย่างก็กับข้าวอยู่ในตู้เย็นน่ะเอาตู้กับข้าวน่ะครับอืมชวนเมียกินข้าวมากินอืมเกลียดผมละอืมโอ้ฮ้อนๆเนี่ยเหมาะแต่ไม่เหนียวมากนอกนึบๆปากครับอืมเอาตีนนี้ออกมาจิ้มตีนนี้นะครับกำลังน่ากินเลยนี่ โอ้ฮ้อนๆอืมหือเอาล่ะน่ากินขนาดอืมอร่อยครับ
พริกมันนี่ลำฮะอร่อยเลยอร่อยเลยพริกมันนี่อร่อยครับอ่าเหมาะแตะเหมาะแตะกินตัวฝากตัวนี่ครับกินฮ้อนๆบนเตา
อืมบอกการ์ตูนไปนะครับไม่แวะมาเลย
หายสับหายสับหายสอยออกกำลังกายนะครับ
ต่อไปถ้าเป็นจิ้นหมูมันมันแดงๆนี่มันบะข่าเนาะจิ้นหมูเนี่ยมันซุปปิ๊บๆเป็นไรครับเดี๋ยวลงมาเลยนะครับครับบะซุกเขาก็เอามาปิ้งใหม่ได้เต่าเขาได้มาให้ลองปาดดูครับนี่จะเป็นเอ็นเนาะโอ้ปาดบางๆครับปาดบางๆเนาะปาดบางๆบางกล้องข้างในก็จะมีความฉ่ำอยู่นะครับข้างในเนาะมีห้อนแล้วนะห้อนนะครับมันเห็นแดงๆอยู่ได้นะมันห้อนหมดละเนาะอืมลำครับลำครับเอาน้ำน้ำจีนอืมอืมอืมเนาะปาดบางๆแล้วก็ก้อยเคี่ยวไปอ่า โอ้ ชักจะอิ่มแล้วครับเนี่ยนะเดี๋ยวที่เหลือเอาขึ้น อุ่นตอนนี้ไว้ก่อนอืม อ่า หม้อนะครับ พอแล้ว มาเริ่มกินกันครับแหมรอบ อืมชักอิ่มแล้วครับเนี่ย หมดนี่ก็คงจะ พอละเนาะ
ใครกินแล้วก็ จะไปกินแมลงนะฮะเก็บไปกินแมลง ไม่เป็นไร แล้วก็ส่วนที่อยู่ในกระมังเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ ใส่ถุงแพ็คไว้แล้วก็แช่แข็งเลยฟิตเลย โอ้โคตรหนักเลย เหมือนกันอะ
กินจีนนักกระเมยกลางครับ อร่อยครับอร่อย เอาไปย่างดูได้นะครับลองก็ ชอบรสชาตินี่ ก็ลองไปย่างดู หอม หอมเครื่องเทศเนาะ ถ้ากินแบบเคยมัน กิน เม็ดหอมป้อมเนาะ ข้างบ้านก็ติดน้ำลาวฮะ เปิดเอารถมา มาเคล็บนะ กำจัดวัชพืชฮะ บอก ผักตบชวา คนเมืองเปิดห้อง ผักพืชได้ก็ คอมเมนต์กันเลย ข้าวเกิงกระติก อ่ะข้าวเต็มกระติกเนาะเต็มกระติก เหลือเกิงกระติก เกิงก็คือครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวแม่ตอนงดครับ <coughs> งดกินข้าว อืม อืม ผมจะ น้ำพริกเขียงกับบอกเว้น อืมหัวใจพริกอ้าวครับโอเคครับบาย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  บอกแล้วครับ